ในเรื่องคดีภาษีของลุงพลเนี่ยครับผมไม่ห่วงหรอก เพราะว่าเต็มที่แล้วเนี่ยเขาก็เรียกลุงพลมาจ่ายภาษีให้ครบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าลุงพลจ่ายครบก็จบกันไปนะฮะแล้วทีนี้มาดูนะครับ ตั้งแต่ปี 62 ที่ลุงพลยังไม่มีชื่อเสียง 61 60 59 58 ย้อนกลับไปเนี่ย ลุงพลเป็นชาวบ้านธรรมดา ก็ไม่น่าจะมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีนะครับ เพราะผมเคยคุยกับลุงพล ลุงพลก็บอกว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมีรายได้วันหนึ่งก็ประมาณ 300-500 บาทเอง ก็ไม่น่าจะเสียภาษีนะฮะ การเสียภาษีเนี่ยถ้าเกิดว่าทั้งปีเนี่ยครับคุณมีรายได้เกิน 150,000 บาทต่อปีนะครับ อันนี้ก็ต้องเสียภาษีแล้ว แต่ว่าถ้ามีไม่เกินก็ไม่ต้องเสียภาษี หรือว่าถ้าใครมีเงินเดือนนะครับเกิน 12,500 บาทต่อเดือนนะครับ 12 เดือนมันก็ 150,000 นะครับ ถ้าเกินเนี่ยก็ต้องเสียภาษี ถ้าไม่เกินก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ อัตราภาษีเริ่มแรกนะครับ ถ้าเกินปุ๊บ เริ่มแรกเขาจะเก็บที่ 5% นะครับ สูงสุดเนี่ย 35% นะครับ ถ้าไม่เกิน 5 ล้านบาทเนี่ยก็อยู่ที่ 30% ถ้าเกิน 5 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ก็เสียที่ 35% นะฮะ แต่ว่าถ้าไปจดบริษัทก็จะเสีย 20% โอเคครับ อันนี้เราก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของการเสียภาษี แต่ลุงพลนะครับปี 63 เนี่ยเท่าที่ดูนะครับก็น่าจะมีรายได้เกิน 150,000 ต่อเดือนแล้วนะต่อปีแล้วนะครับ ก็น่าจะเข้าข่ายที่จะต้องเสียภาษี ทีนี้ครับลุงพลก็ต้องไปยื่นแบบนะครับ แล้วก็ไปติดต่อสรรพากร ถ้ายื่นออนไลน์ไม่เป็นก็เดินไปที่สรรพากรในพื้นที่นะครับ ภายในเดือนมีนาของปี 64 นะครับ ก็ไปติดต่อนะครับ ไปถึงเขาก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้อยู่แล้วนะฮะ ก็กรอกเอกสารไปมีรายได้อะไรบ้างนะครับ ก็ไปเสียภาษีในปี คือถ้าลุงพลมีรายได้ปี 63 ก็ไปเสียภาษีในปี 64 ก็เป็นไปตามกฎหมายฮะ ก็ไม่มีปัญหาหรอกฮะ ถ้าสรรพากรจะมาตรวจเนี่ย ก็คงไม่พบอะไรนะครับ เพราะว่าปี 63 มันก็ต้องมายื่นในปี 64 อยู่แล้ว ซึ่งกำลังจะถึงภายในมีนาปี 64 นี้ ดังนั้นสรรพากรตรวจไปปี 62 61 60 ย้อนหลังไปเนี่ยก็คงไม่พบอะไรนะฮะ อันนี้ผมก็เลยไม่มีปัญหาแล้ว ตอนที่ผมเจอลุงพลก็เคยได้คุยกันแล้ว ก็บอกว่าลุงพล ถ้ามีรายได้อะไรเนี่ยครับ ก็ทำบัญชีไว้นะฮะ เพราะว่าเวลาสรรพากรมาตรวจเนี่ย ก็จะได้เอาให้เขาดูได้ว่าเรามีรายได้อะไรบ้างนะครับ เพราะว่ารายได้แต่ละอย่างเนี่ยเสียภาษีไม่เท่ากันนะครับ เงินได้ที่รายได้ที่ได้มาเนี่ยในทางสรรพากรในทางภาษีเขาแบ่งเป็น 8 ประเภท ซึ่งเสียภาษีไม่เท่ากัน ดังนั้นนะครับ ลุงพลถ้าอยากเสียภาษีน้อยๆก็ต้องวางแผนภาษี แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ก็เสียภาษีตามที่เขาแจ้งไปนะครับ ก็จบนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะฮะในคดีเรื่องภาษี ตรงนี้ผมก็เลยไม่กังวลนะครับ ก็ ฝากบอกลุงพลนะฮะถ้าลุงพลมาดูอยู่เรื่องภาษีเนี่ยลุงพลก็คงไม่กังวลหรอกนะฮะไปปรึกษาเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็เสียตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งก็ได้นะครับ คดีนี้ก็ไม่มีปัญหาก็จบกันไปครับ